สวัสดีลูกค้าทุกท่านและก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Fix Ink Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบงานสกรีนของ DFT ก่อนที่เราจะนำลงไปรีดลงบนผ้าต่างๆ ก็เป็นการตรวจสอบเบื้องต้น ตั้งแต่เราปริ้นโรยกาว อบกาว และจึงนำมารีดนะครับ ให้เราตรวจสอบก่อนที่เราจะรีดลงบนผ้านะครับ เพื่อไม่ให้งานนั้นเสีย วันนี้ผมก็มีตัวอย่าง สาม ตัวอย่างด้วยกันมาแนะนำให้ลูกค้าดูนะครับ ก็ไปดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกก็จะเป็นงานที่พิมพ์แล้วเสียนะครับ ตัวนี้ผมไม่แนะนำให้ไปรีดนะครับ หรือว่าให้ไปโรยกาว ดูเผินๆอาจจะสามารถนำไปโรยกาวแล้วก็นำไปรีดได้นะครับ แต่ถ้าดูใกล้ๆนะครับ ผมแนะนำให้ดูความบางของหมึก ถ้าเวลาเราปริ้นออกมาแล้วนะครับ หรือว่าเวลาเราพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยหมึกมันบางไปนะครับ เพราะฉะนั้นหมึกที่มันบางไป มันจะทำให้กาวที่ไปเกาะตัวหมึกนะครับ ไปเกาะไม่เยอะพอเราไปอบจะมีบางจุดที่กาวละลาย และก็จะมีบางจุดที่ไม่มีกาวติด เพราะฉะนั้นถ้าเรานำไปรีดตัวนี้นะครับ ในจุดที่ไม่มีกาวติดตรงนั้นจะไม่ติดลงบนผ้า ก็จะติดเฉพาะส่วนที่มีกาวเท่านั้นนะครับ งานสกรีน DFT ก็จะมีชั้นสีอยู่สองส่วนนะครับ ก็จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สี เพราะฉะนั้นในการที่เราพิมพ์ลงไปบนฟิล์ม ต้องพิมพ์ในปริมาณที่ไม่บางไปนะครับ แล้วก็ไม่หนามากไปนะครับส่วนสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือการ test หัวพิมพ์นะครับ การ test สีว่าสีออกครบไหมนะครับ หัวพิมพ์ออกครบทุกช่องหรือเปล่านะครับ ก็เป็นการ test ก่อนที่เราจะพิมพ์งานจริงๆนะครับ หรือไม่ก็ทำไฟล์รูปเล็กๆมาลอง test ดูว่าสีและสีขาวนั้นโอเคไหม ปริมาณน้ำหมึกไม่บางเกินไปหรือเปล่านะครับ เราก็ลอง test ดู ถ้า test แล้วมันไม่ออกนะครับ ก็ลองล้างทำความสะอาดหัวพิมพ์ขั้นสูงก่อนนะครับ หรือถ้าล้างและทำความสะอาดหัวพิมพ์ขั้นสูงแล้วยังไม่ออกก็แนะนำให้ติดต่อช่างก่อนนะครับ ช่างก็จะให้คำแนะนำลูกค้าก่อนนะครับ ต่อมามาดูตัวอย่างที่สองครับ ตัวอย่างที่สองนี้ก็สามารถนำไปรีดลงบนผ้าได้เลย ตัวอย่างที่สองนี้ผม test สีแล้ว test หัวพิมพ์แล้วออกครบทุกช่องนะครับ ในการตั้งค่าพิมพ์ผมจะตั้งไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ สี แปดสิบ ขาว หนึ่งร้อย ตัวอย่าง สอง รูปนี้นะครับ จะมีทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้และโหมด Gradient ก็มาดูโหมด Gradient ก่อน โหมด Gradient ก็จะเป็นงานพิมพ์ขาวบางนะครับ จะไม่ลงขาวเข้ม จะเน้นสี ตัวนี้เหมาะสำหรับเสื้อสีขาวหรือว่าเสื้อสีอ่อน ให้ดูตรงที่มันเคลือบๆนะครับ ก็คือตรงนั้นก็คือจะเป็นกาว ถ้าสี test หัวพิมพ์ออกครบแล้วนะครับ ส่วนกาวก็จะยึดเกาะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือปริ้นแล้วโรยกาวแล้วอบเรียบร้อยนะครับ ตัวกาวก็จะเกาะนะครับ แล้วจะมีส่วนเคลือบหลายที่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถนำไปรีดลงบนผ้าได้เลยนะครับ ถ้าเคลือบเงาแบบนี้นะครับ สีไม่บางไปนะครับ หรือว่าชิ้นงานไม่บางไปสามารถนำไปรีดได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด Gradient แนะนำให้ รีดสีอ่อนนะครับ หรือว่าสีขาวพวกผ้าสีอ่อนนะครับ ก็ใช้โหมด Gradient มาดูด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นโหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดขาวหนานะครับ หรือว่าโหมดขาวลงปกติ โหมดนี้ผมแนะนำให้รีดลงบนผ้าพวกผ้าสีเข้มนะครับ หรือว่าผ้าสีดำต่างๆนะครับ ถ้าโหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้เนี่ย ขาวจะค่อนข้างที่จะลงหนาและและกาวก็จะเกาะดี ภาพนี้ก็สามารถนำไปรีดลงบนผ้าได้เลยนะครับ ถ้ากาวเกาะแบบนี้นะครับ หมึกดีแบบนี้ เคลือบแบบนี้นะครับ สามารถนำไปรีดได้เลยนะครับ ปริ้นโรยกาวแล้วก็อบ ต่อมามาดูตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สาม การตั้งค่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ สี แปดสิบ ขาว หนึ่งร้อย พิมพ์เหมือนกันเลยครับ แต่โหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ค่อนข้างหนา เราก็มาดูโหมด Gradient กันก่อน มาดูความเคลือบนะครับของงาน กาวจับดีมากนะครับ เนื่องจากน้ำหมึกเยอะนะครับ อันนี้เป็นโหมด Gradient นะครับ ให้การยึดติดดีแน่นอน การอบนะครับทำให้กาวละลายเคลือบไปกับน้ำหมึกให้พอดีก็สามารถนำไปรีดลงบนเสื้อได้เลยในโหมด Gradient ส่วนด้านซ้ายมือก็เป็นโหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้จะค่อนข้างหนาเลยทีเดียว ทั้งสีและสีขาวก็อย่างที่บอกเสื้อสีเข้มหรือว่าเสื้อสีดำนะครับแนะนำโหมดนี้เลย เนื่องจากหมึกลงเยอะนะครับ การยึดติดของกาวก็จะดีขึ้นนะครับ การเคลือบของกาวเวลาเราอบก็จะให้ความเนียนนะครับ แล้วก็ความยึดติดบนผ้านะครับ จะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็มีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับ หนาบางแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีแนะนำการตรวจสอบก่อนที่เราจะนำฟิล์มหรือชิ้นงานของเรานะครับ ไปรีดลงบนผ้านะครับ ของงานสกรีน DFT ก็ลูกค้าทำแบบไหนนะครับ แล้วก็ชอบแบบไหนในการตั้งค่าแบบไหนความหนาความบางนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็แนะนำถ้าลูกค้าพิมพ์มาแล้วมันบางเกินไปแล้วกาวมันไม่มันมันยึดเกาะไม่ดีนะครับ หรือเราโรยกาวไปแล้วแล้วเราไปอบนะครับ จะมีช่องโหว่ช่องว่างต่างๆที่ไม่มีกาวครับ แนะนำให้เราเก็บไว้นะครับ ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะครับ และไม่ต้องเอาไปรีดให้จดไว้นะครับ ว่าตัวนี้เสียเกิดจากอะไรนะครับ ก็ถ้าเรามีตัวอย่างงานที่เสียนะครับ และทั้งงานที่ดีและเก็บไว้นะครับ และจดไว้ก็จะเป็นการพัฒนาในการทำงานสกรีนของเราไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเรามีตัวอย่างนะครับ มีแบบอย่างของงานสกรีนของเรานะครับ เพื่อเป็นการลดปัญหาในการที่เรานำไปรีดแล้วเสื้อเสียนะครับ หรือว่าอาจจะเสียไปทั้งผ้าเลยอาจจะแก้ยากนะครับ ให้เราตรวจสอบชิ้นงานของเรานะครับ ก่อนที่เราจะนำไปรีดลงบนผ้านะครับ วันนี้ Fix Ink Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ